ต้องบอกว่าโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ที่พี่ป๊อปเคยเฉลยหลายรอบแล้วแหละในเพจ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้พี่ป๊อปจะทำให้ดูแค่เซต B ทำแค่เซต B โดยที่เด็กๆหลายคนอาจจะถามอุ้ยแล้วเซต A ทำยังไงครับ ไปลองเรียนแบบทำดูมันใช้แนวคิดเหมือนกันเป๊ะนะครับอ่ะเรามาดูเซต B ดีกว่านะครับ สอง x กำลังสองลบ หก x บวก สิบเอ็ด บวกสอง รูท x กำลังสองลบ สาม x บวก ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า เวลาเราเจอลักษณะเนี้ยเวลาเราเจอลักษณะเนี้ยนะครับ ถ้าเรายกกำลังสองโอ้โห บึ้มเลยมันเยอะไปหมดเลย วิธีการคือเราจะไม่ทำแบบนั้นเลย ให้เรามองสัมประสิทธิ์ตรงนี้เด็กๆดู สัมประสิทธิ์นะครับ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่งต่อสามต่อห้า ตัวนี้สองต่อหกเฮ้ย หนึ่ง สาม ห้าถ้าเอาสองคูณก็ต้องเป็นสอง หก สิบ นะสอง หกแล้วก็สิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือทำสิบเอ็ดให้เป็นสิบครับก็คือ สอง x กำลังสองลบ หก x บวกสิบ อ้าวแต่เดิมมันสิบเอ็ดนะก็บวกหนึ่งเข้าไปดิ นี่เพียงแต่บวกข้างหลัง บวกสอง รูท x กำลังสองลบ สาม x บวกห้านะครับคราวนี้ยี่สิบห้าพี่ป๊อปย้ายมาฝั่งนี้เป็น ลบยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์นะครับอ่ะเพื่อให้มันเหมือนกันตัวนี้พี่ป๊อปดึงตัวร่วมสองออก จะได้เห็นภาพ x กำลังสองลบ สาม x บวกห้า บวกสอง รูท นะครับ x กำลังสองลบ สาม x บวกห้าตัวนี้ก็เป็นลบยี่สิบสี่นะครับ อ่ะ น้องๆสังเกตน้องๆสังเกต ตัวเนี้ยครับ กับตัวเนี้ย มันมีความเป็นสองเท่ากันเพราะว่ารูทกับไม่รูท มันมีความแบบ สองเท่าซึ่งกันและกัน สองเท่าซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น รูทคือยกกำลังหนึ่งส่วนสองไงอันนี้คือยกกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นมันมีความกำลังเป็นสองเท่าวิธีการทำนะครับโจทย์แบบนี้คือพี่ป๊อปจะให้ตัวเนี้ย เป็น a ครับเป็น a เพราะฉะนั้นตัวหน้ามันจะเป็น a ยกกำลังสองครับ สิ่งที่เราจะได้คือ สอง a กำลังสองบวก สอง a ลบยี่สิบสี่เท่ากับศูนย์ นะครับอ่ะเอาสองหารตลอด a กำลังสองบวก a ลบสิบสองเท่ากับศูนย์ แยก factor ครับ a บวกสี่ a ลบสามเท่ากับศูนย์ a ออกมาเป็นลบสี่กับ สาม คราวนี้ a คืออะไร a คือ root นี่ a คือ root กับ root เท่ากับสาม เอ root เท่ากับลบไม่มีนะใช่ป่ะครับ อันนี้ก็ตัดไป แล้วเจ้าตัวนี้ root อะไรเอ่ยได้สามนี่หนูคิด root อะไรเอ่ยได้สามข้างในก็ต้องเป็นเก้าข้างในก็ต้องเป็นเก้าครับเราก็ย้ายเก้าไปแยก factor จบละลบสี่นะแล้วก็แยกตัวประกอบเป็น x ลบสี่ x บวกหนึ่ง x ก็ออกมาเป็นสี่กับลบหนึ่งประมาณนี้นะครับประมาณนี้พี่ป๊อปทำให้ดูแค่เซต B นะต้องบอกว่าข้อนี้ทำให้ดูแค่เซต B ถ้าน้องๆอยากทำเซต A ไปเรียนแบบเซต B ทำดู เชื่อว่าทำเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเยอะแนวคิดคอนเซปต์ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะไปลองทำดูก่อนคำตอบข้อนี้น่าจะตอบสิบเอ็ดนะให้คำตอบไว้ว่าข้อนี้ตอบสิบเอ็ดไปลองดูแล้วกันแล้วถ้าได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันและเดี๋ยวถ้าไม่ได้จริงๆไว้วันหลังมาเฉลยให้นะครับโอเคนะแล้วเจอกันข้อถัดไปเด็กๆสวัสดีครับ